สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะ เช้านี้นะคะก็ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบ ค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ สำหรับครอบครัวของเฮานะคะก็คือเก่าค่ะ สำหรับครอบครัวของเราก็เหมือนเดิมนะคะ มื้อไหนที่มีแดดนะคะ ก็จะพากันออกป่าเนาะ ไปหาเลาะหา อ่า ย่างชมธรรมชาตินะคะ ออกกำลังกายกันค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวนะคะ อุณหภูมิติดลบแค่ไหนก็ตามแต่นะคะ ก็บ่สามารถที่จะเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่นี่นะคะ ทุกคนก็สามารถออกมาเฮ็ดกิจกรรมกลางแจ้งกันได้ธรรมดานะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ โดยปกติแล้วนะคะ ทุกๆปีนะคะ ของหมู่บ้านแถวนี้จะเต็มไปด้วยนักกีฬานะคะ สำหรับคนที่เล่นสกีนิยมเล่นสกีนะคะ จะมาหมู่บ้านแถวนี้นะคะ แต่น่าเสียดายมากๆนะคะ ปีนี้ก็บ่สามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ อ่า ล็อกดาวน์เนาะ แต่ช่วงนี้เราก็ อ่า ปลดล็อกแล้วนะคะ เห็นข่าวออกมาเมื่อวานนะคะ ว่าหลังคริสต์มาสนะคะ เราจะล็อกดาวน์อีกเทื่อหนึ่งนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าร้านค้าต่างๆก็จะถูกปิดนะคะ เหมือนที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่า อ่า ร้านขายของกินนะคะ ก็จะสามารถเปิดได้ตามปกตินะคะ คิดว่าล็อกดาวน์ปีนี้นะคะ ก็จะลากยาวไปถึง อ่า ปีใหม่หรือหลังปีใหม่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างยังบ่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงคริสต์มาสนะคะ เราก็มีข่าวดีแหน่หน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าบริการกระเช้าที่ขึ้นไปชมเขาหรือขึ้น อ่า ไปที่สูงต่างๆนะคะ กระเช้าหรือว่าลิฟต์นะคะ เขาก็จะเปิดให้บริการในช่วงคริสต์มาสอยู่นะคะ ก็เป็นข่าวดีค่ะ ก็เหมาะมากๆนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ อ่า ชอบชมวิวนะคะ นำมุมกว้างหรือว่าวิวสูงๆในช่วง อ่า Snow นะคะ ในช่วงหิมะนี้นะคะ เราก็จะสามารถขึ้นลิฟต์ไปชมวิวต่างๆได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เราก็โชคดีมากๆเนาะ ได้มาเจอธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆนะคะ บรรยากาศธรรมชาติแถวบ้านนะคะ อยู่ Austria ยุโรปนะคะ เอามาฝากพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็โชคดีมากๆนะคะ พี่น้องจ๋าที่ได้ออกจากบ้านแต่เช้านะคะ แล้วก็ได้มาเจอแสงแดดนะคะ ที่เขากำลังสาดส่องลงมาในหิมะขาวๆพอดีค่ะ ซึ่งเป็นอิหยังที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เลยได้ภาพสวยๆมาฝากพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็จะเป็นคนพื้นที่นะคะ ที่เพิ่นมาออกกำลังกายแถวนี้เนาะ แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ เราก็คงจะพอไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นเขานะคะ เพราะว่าสักพักนะคะ แสงแดดก็จะหมดค่ะ เราต้องฟ้าวนะคะ ฟ้าวนำแสงแดดค่ะ เดี๋ยวจะบ่ได้ภาพสวยๆมาฝากพี่น้องอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้มีความสุขในวันพักผ่อนทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ